สวัสดีค่ะ วันนี้ KhunYaTuaLek จะพามาชม การกำจัดวัชพืชนะคะ
ค่ะนี่คือ น้องสาวแล้วก็หลานสาวของ KhunYaTuaLek นะคะ กำลังช่วยกันเคลียร์พื้นที่รกๆนะคะ วันนี้เราจะกำจัดวัชพืชนะคะ หลักๆเราจะใช้ พลาสติกนะคะคลุม ในส่วนที่เรายัง ไม่ได้ทำ ไม่ได้ปลูกอะไรนะคะแต่ว่าต้องการให้พื้นที่ไม่รกอะค่ะ ก็เลยใช้พลาสติกนะคะคลุมหญ้าไว้นะคะ แล้วเราก็จะใช้แผ่นสังกะสีนะคะ แล้วก็ ไม้นะคะไม้มาทับไว้นะคะไม่ให้พลาสติกมัน ปลิวไปกับลมนะคะแล้วเราก็ผูกพลาสติกเข้าด้วยกันนะคะให้เป็นผืนใหญ่นะคะ นี่หลานสาวกำลังปลูกต้นพุทธพิชยานะคะ ส่วนนี้ก็น้องสาวนะคะกำลัง ตัดต้นกล้วยนะคะที่ตัดเป็นท่อนๆนะคะเรา ใช้ต้นกล้วย ทำเป็นเชือกนะคะทำเป็นเชือกกล้วย ตากแห้งนะคะทำเป็นเชือกแล้วเราใช้มัดผลิตภัณฑ์ของเรานะคะผลิตภัณฑ์ต้นไม้ของเราที่วางขายนะคะอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะเชือกที่เราใช้ผูกนะคะเราจะใช้เชือกกล้วยนะคะ อันนี้หลานสาวก็ขุด ปลูกต้นพุทธพิชยาอยู่นะคะเป็นดอกไม้สีขาวๆค่ะออกดอกตลอด นะคะ แล้วตอนนี้เราตรงนี้ก็จะทำเป็นซุ้ม ซุ้มกุหลาบเลื้อยค่ะเห็นไหมคะว่าตรงปลูกกุหลาบเลื้อย สี่เสา สี่เสาหกเสาเลยค่ะตอนนี้เราเห็นเป็นสี่เสานะคะจริงๆมีหกเสานะคะเป็นซุ้มสูงมากค่ะ แล้วเขาจะปลูกกุหลาบให้เลื้อยพันขึ้นไปอะค่ะเนี่ยเห็นไหมคะซุ้มสูงๆเนี่ยค่ะ เพื่อจะเป็นซุ้มแล้วตอนนี้ก็ ทั้งสองคนก็กำลังช่วยกันทำเหมือนระแนงอะค่ะ เหมือนระแนงให้กุหลาบเลื้อยพันนะคะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะ ค่ะบ้านนี้ก็จะ ผู้หญิงเป็นผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะว่า ผู้หญิงทำงานหนักได้ค่ะสวยถึกและบึกบึนกันทุกคนค่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรค่ะเพราะว่าผู้หญิงบ้านนี้ชอบ การจัดสวนการปลูกต้นไม้แล้วก็ชอบต้นไม้รักต้นไม้กันทุกคนนะคะเราก็เลยทำด้วยความสนุกค่ะไม่ซีเรียสแล้วก็ไม่คิดว่ามันเป็นงานหนักค่ะไม่คิดว่ามันเหนื่อยมากมันเหนื่อยก็จริงค่ะแต่ว่ามันสนุกค่ะแต่พอผลงานออกมาแล้วมันมีความสุขค่ะ ก็ทำด้วยใจรักนะคะ ค่ะ ตอนนี้รอบๆพื้นที่ตรงที่ไม่ปูทับด้วยพลาสติกเราก็จะปลูกผลไม้นะคะ รอบๆนะคะ ปลูกหลายอย่างมากค่ะ ผลไม้หลายชนิดค่ะ ในส่วนที่ปลูกก็เราในส่วนที่เราไม่คลุมผ้าพลาสติกเราก็จะปลูกต้นไม้ไว้นะคะ รอบๆ ส่วนพลาสติกเราก็ยังจะทิ้งไว้อย่างนี้อีกนานค่ะ เพราะว่าเรามีโครงการที่จะทำประมาณสิ่งปลูกสร้างอะไรบางอย่างนะคะ ในพื้นที่นี้แต่เราไม่ต้องการให้หญ้าขึ้นรก เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยอะค่ะ เราไม่สามารถที่จะมาดูแลได้อะค่ะ ก็เลยคลุมพลาสติกไว้ก่อนนะคะ เพื่อปราบวัชพืช ตอนนี้หลานกับน้องสาวก็ช่วยกันปลูกผลไม้นะคะ อากาศวันที่ทำนี่ก็ร้อนนะคะ แต่พวกเราก็ทำกันสนุกสนานค่ะ ก็เพลินมากๆเลยค่ะ คุณย่าก็ถ่ายคลิปเพลินเลยค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็คิดว่าการลงต้นไม้ฤดูนี้มีโอกาสรอดสูงนะคะ เพราะถึงแม้เราจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลเท่าไหร่นะคะ ที่นี่มีต้นไม้หลายอย่างมากนะคะ ผลไม้ที่ลงปลูกนี่ก็หลายอย่างมาก มีละมุดเกาลัด มะม่วง ขนุน พุทรานะคะ หลายสิ่งค่ะ แล้วเราก็มีโกโก้ด้วยนะคะ ที่นี่มีโกโก้ มีกาแฟ มีมะนาว มีฝรั่ง มีกล้วย ชมพู่ ทุเรียน กระท้อน หลายสิ่งมากค่ะ บรรยายไม่หมด ปลูกเสร็จแล้วก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เพราะว่าก็คงอีก1อาทิตย์นะคะ กว่าเราจะได้กลับมาดูแลรดน้ำอีกทีนะคะ ก็น่าจะเป็นอย่างเก่งก็อาทิตย์ละครั้งนะคะ ในการรดน้ำนะคะ ค่ะ นี่ต้นโกโก้ค่ะ อันนี้ต้นละมุดมั้งคะเนี่ย เหนื่อยพักแล้ว อ๋อ ยังมีอีกเยอะเลยต้นไม้ที่จะลงปลูกนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะเราแค่ปราบวัชพืชค่ะ ถ้าสนใจต้นไม้ก็หรืออยากจะสวนก็ติดต่อ Smile Plants หรือ Smile Tree Garden ได้นะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมแล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ บาย.